สวัสดีครับพี่ภูมินะครับ คลิปนี้ก็จะมา test ให้ดูนะครับ โปรเจคไฮโดรโปนิกนะครับ ควบคุมผ่าน Blynk นะฮะ อุปกรณ์ดังนี้นะครับ ปั๊มสาม เอ สาม บี ปั๊มพ่นหมอกต่างๆอ่ะไม่เสียเวลาลองดูเลยนะครับ อันแรกนะครับ เดี๋ยวถ้าผมเปิดเดี๋ยวรีเลย์จะต้อง on นะครับ ซึ่งรีเลย์ก็ต่อ สิบสอง โวลต์ไปแล้วนะครับ เริ่มต้นจากที่ส่งเสียงได้ชัดเจนคือปั๊มพ่นหมอกครับ เนี่ยยินเสียงไหมครับ อ่า รีเลย์ก็ on นะครับ ปิด อ่า ทีนี้ไปในส่วนของปั๊มไล่ไปเลยนะครับ ปั๊มวาล์ว stop อันนี้อาจจะไม่ได้ยินนะ อยู่ที่รีเลย์เอาแล้วกันนะครับ เป็นเป้าเป็นวาล์วอ่ากั้นน้ำนะครับ ปล่อยตอนกลางคืนนะครับ อ่า ปิดรีเลย์ปิดนะครับ ต่อมา อ่า ปั๊มสาร A นะครับ อ่า เนี่ย นี่ก็ถ้ามาอยู่หน้างานมือจับได้เลยนะครับ มันจะสั่นนะครับ มันเป็นวาล์วเนาะ มันไม่มีเสียงนะครับ จะมีเสียงแค่ตอนตัดเท่านั้นนะครับ โอเค ถ้าไปในส่วนของ B นะครับ อ่า เปิดนะครับ ปิด อืม ขอเปิดอีกรอบหนึ่งตัวนี้ แล้วก็ปิดอีกรอบหนึ่งนะฮะ one two three เอามาครับผม ปั๊มคน อ่านี่เสียงจะดังนิดนึงแน่ๆเนี่ยเนี่ย ตัวนี้ปั๊มคนใช่ไหม เอาไว้ผสมสารนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เอาผมปิด อ่า แล้วก็ถ้าเป็นปั๊มเมนนะครับ อ่า อันนี้เสียงดังกว่าใครเพื่อนเลยนะครับ อ่า ปิด อ่า บางทีก็อาจจะต้องปิดซ้ำนะครับ อยู่ที่สัญญาณเน็ตด้วยนะครับ ปิด อ่า นะครับ ทีนี้แมนนวลก็จะใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโหมด auto กันนะครับ ทีนี้โหมด auto เราควบคุมยังไง เดี๋ยวเราให้ดูโค้ดก่อนนะฮะ โค้ดหลักของเรานะฮะ เราจะมีสองโค้ดเลยนะครับ นี่ อย่างตอนเนี้ยผมจะตั้งไว้ประมาณ เก้าจุดห้า ถึง สิบจุดห้า นะครับ เราจำลองก่อนว่าว่าเฮ้ย ถ้าค่าตัวนี้มันแปดใช่ไหม แสดงมันต่ำกว่าที่เราตั้งนะครับ นะ มันจะต้องทำอะไรนะครับ ก็คือเรามีการกำหนดจำนวนเวลาในการเติมสาร A เข้าไป เพราะถ้ามันต่ำกว่าเราต้องเติมสาร A สิบ วิ สิบ วินะครับ แล้วปั๊มคนสาร สามสิบ วินั้นเราตั้งได้ในโค้ดเลยนะครับ แล้วก็เป็นเวลาที่เอาไว้น้ำขึ้นไปเลี้ยงนะครับ ก็คือประมาณ หกสิบ วินะครับ เดี๋ยวเราลองมาตั้งตั้งกันดูนะครับ ว่ามันสามารถทำได้ไหมนะครับ ทีนี้อ่าเริ่มต้นจากอย่างแรกเลยผมต้องกดอ่ามันต้องตั้งเวลาก่อนเนาะ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเวลาที่มันจะเช็คเนี่ยมันมันต้องเช็คเวลาว่ากี่โมงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมกำหนดชั่วโมงแล้วว่าทุกๆแปดโมงเช้าเที่ยงแล้วหกโมงเย็นนะครับ แต่เนี้ยเราอยากจะถ่ายคลิปให้ลูกค้าดู เราต้องรอหกโมงเย็นเลยไหมอันนี้ไม่ต้องรอนะฮะ ผมมาตั้งเวลาจำลองเลยแล้วกัน เอาแบบแก้นี้เลย เห็นไปเลยนะว่าถึงเวลาแล้วมันได้จริงๆนะครับ ขอแก้เป็นตอนนี้ สิบห้านาฬิกานะครับ แล้วก็ สิบห้านาฬิกาเลยแล้วกันนะ ที่จริงต้องเป็นเที่ยงอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นี่เราจำลองให้ดูนะครับ อาจจะเป็น ยี่สิบสี่ นาทีนะครับ อ่า ลองดูซิว่าพอมันถึงแล้วเนี่ยนะครับ มันต้องเช็คว่า pH ต่ำใช่ไหม แต่พอ pH ต่ำเนี่ยมันทำอะไรนะครับ ลองดูนะฮะ ลองเปิดโค้ดนะครับ อ่า เพราะว่ามันจะทำแค่สามครั้งต่อวันเนาะ เราเปิดดูนะครับ แล้วก็รอให้มันถึงเวลาดูนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราก็ต้องกดโหมด auto ก่อนเนาะ เพื่อที่จะตัว Arduino จะได้ทราบเวลา ถึงเวลาจะได้ทำนะครับ กดตรงนี้เป็น เป็น auto นะครับ พอกด auto ปุ๊บนี่เขาก็จะรู้เวลานะครับ เดี๋ยวลองถึงตอนบ่ายสามกี่นาทีนะเมื่อกี้ ยี่สิบสี่ นาทีนะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะต้องยังไงฮะ ควบคุมนะ เดี๋ยวเราด้วยความที่ว่าเราไม่มี display จอเนาะ เดี๋ยวเราให้ดูเลยว่ามันเปิดจริงไหมนะ เดี๋ยวเสียงก็จะตามมานะครับ เดี๋ยวรอดูอีก สามสิบ วินะครับ ไปคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ อีก สาม วินะครับ คอยดูนะครับ เกิดอะไรขึ้น อ่า เรียบร้อยแล้วครับ เติมสาร A นี่ รีเลย์ on ที่จริงมันต้องถ้ามีน้ำ น้ำก็จะออกมานะ เติมสาร A สิบวิใช่ไหมนะ สาร A สิบวิ เพราะเราตั้งไว้เนาะ อ่า ครบแล้ว อ่า กวนสาร กวนสาร นี่ มีเสียงปั๊ม กวนสารกำลังเปิด เพราะเรามาเติมสาร A แล้วเนาะนี่ ตามเวลาที่เราได้ตั้งไว้เลยเนาะ เนี่ยดูนี่เทียบกันไว้นะครับ นี่กวนสาร A กี่วินี่ สามสิบใช่ไหมฮะ นะ ซึ่งเวลาก็ไปตั้งเอาได้เนาะเนี่ย พอสามสิบมันหยุดจริงไหมนะ เสียงก็ยังทำงานอยู่นะใช่ไหมกำลังกวนกวนน้ำอยู่กวนน้ำอยู่นะครับ ทำมือละครั้งนะครับ นะ รอให้ถึงสามสิบวิลองคิดภาพตามเนาะ มันก็พยายามกำลังผสมอยู่ อ่า ครบแล้วดิ เสียง เสียงดับนะ นี่ เติมสารสู่ถาดเลี้ยงก็คือเดี๋ยวเป็นหกสิบวินี่ ปั๊มตัวนี้ก็จะเสียงอ่อนได้ยินเสียงปั๊มไหมฮะ นี่ อ่า มันก็จะเติมน้ำไปเนาะ ไปเลี้ยงนะครับ เพราะว่ามันทำวันละครั้งเนาะ มื้อละครั้ง ครบสามสิบ ขึ้นหกสิบเลย หกสิบวิเลยนะครับ ทำเสร็จมันก็จะหยุดนะครับ แล้วก็รอเวลาอะไร รอเที่ยงต่อหกโมงเย็นต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นโค้ดเป็นจริงเสมอเนาะ ต่อให้เป็นแปดโมงหรือเที่ยงหรือสิบแปดนาฬิกาเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะครับ สูงไปต่ำไปนะ ถ้าสูงไปต่ำไปเติม A สูงไปเติม B นะครับ ก็ทำสลับกันแล้วแต่ว่าตอนนั้นค่า pH ปัจจุบันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ผมก็ขออนุญาตกลับเวลาให้มันเป็นเหมือนเดิมแล้วกันนะฮะ เพราะว่าเนี่ยเรามีการเขียนนำมาแอนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าชั่วโมงอ่ะ H H สอง คือเที่ยงเนาะ นะ ก็นี่เป็นโหมด auto นะฮะ ทำงานที่จริงนะครับ ฟึบ H H หนึ่ง แค่ให้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง midnight ดูนะครับ คือตอนกลางคืนใช่ไหม เรามีการเขียนว่าเนี่ยถ้าถึงตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวน้ำจะต้องปล่อยออกใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าได้จริงไหมนะครับ หกสิบวิแล้วนะ ปั๊มยังออนอยู่เนาะ อ่า น้ำปิดแล้วนะครับ นี่เสียงหายไปแล้วนะ อ่า ก็เนี่ยปล่อยไปตามของมันแล้ว เดี๋ยวมันก็รอตอนเที่ยงตอนอะไรทุกวันนะครับ มันก็จะทำนะฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาดูตอนกลางคืนกันนะครับ ว่า พอถึงตอนกลางคืนแล้วเนี่ย ตามเวลาที่เราตั้งไว้น้ำมันปล่อยออกจริงไหมเพื่อที่จะเป็นการล้างโฟลว์ออกใช่ไหมฮะ คำถามต่อไปผมพูดไปเลย พอน้ำออกแล้วน้ำมันจะไม่มีแล้วใช่ไหมครับ แต่พอเช้าวันต่อมาเนี่ย ทุกครั้งผมพูดไปเลยแล้วกันเนาะ ในโค้ดเนี่ยมันจะมีการปิดวาล์วก่อนเริ่มระบบทุกครั้งนะเหมือนเป็นการปิดเพื่อไม่ให้น้ำมันออกไปอยู่แล้วเนาะ ถ้าท่านถามว่าพี่มันต้องปิดวาล์วตอนเช้าน่ะแน่นอนพอถึงเช้าเมื่อไหร่มันก็จะมีการปิดทุกครั้งนะครับ โอเคเดี๋ยวรอดูคลิปอ่า อ่าพูดพูดเลยแล้วกันเนาะ คลิปตอนตอนกลางคืนเลยแล้วกันเนาะเนี่ยผมมันมันตั้งได้ในโค้ดนะครับ ซึ่งเราตั้งไว้แล้วตรงนี้เนี่ยยี่สิบสามนาฬิกาจะปล่อยน้ำออกใช่ไหมแต่ผมอยากให้ออกตอนนี้อยากโชว์ให้ลูกค้าดูทำไงอ่ะแล้วก็ไปไปจำลองก่อนได้อ่ะสิบห้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีได้ไหมนะครับ นี่ เราก็มาที่โค้ดส่วนนั้นเลยนะครับ อยู่ตรงไหนเอ่ยตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเราเซตไว้ยี่สิบสามนาฬิกาใช่ไหมเนี่ยผมอาจจะขออนุญาตเซตเป็น อ่าเท่าไหร่ดีสิบห้านาฬิกาเลยแล้วกันนะเราเราใจร้อนนิดนึงนะฮะ อยากอยากให้ได้เห็นนะฮะว่าทำได้สิบห้านาฬิกาไปแล้วนะครับกี่นาทีดี ตอนนี้เอาเท่าไหร่ดีเนาะ ยี่สิบเจ็ดนาทีใช่ไหมเอาสักยี่สิบเก้าแล้วกันเนาะ อ่าแล้วก็เบิร์นโค้ดดูนะครับ เดี๋ยวเราดูว่ามันมันทำเงื่อนไขนี้จริงไหมนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สามนะครับเราได้มีการตั้งเวลาไว้แล้วเนาะว่า สิบห้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับวาล์ว stop สุดท้ายมันจะทำงานหรือเปล่านะครับ เพื่อเป็นการปล่อยน้ำออกนะครับอีกสิบวิครับผม อ่า on แล้วนะครับ on เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่มันก็จะปล่อยให้น้ำไอ้วาล์วนี่ก็จะปล่อยให้น้ำร่วงออกมาใช่ไหมฮะ อ่าแล้วพอเช้ามาเดี๋ยวมันจะปิดเองนะครับตามคลิปเมื่อกี้ที่ผมพูดว่าเดี๋ยวมันจะมีการปิดก่อนทุกครั้งเพื่อไม่ให้น้ำมันออกไป นะครับก็สามารถทำงานได้ทุกเงื่อนไข นะครับ